เดินได้ทั้งสองทางเลยค่ะนะคะ ค่ะเดินได้ทั้งสองทางเลย
นั่นแหละเขาถ่ายรูปอยู่
ครอบครัวอบอุ่นจ้าสู้ๆค่ะ ใครเข็นได้50,000นะคะวันนี้ค่ะ
น้อยไปไหมล่ะ50,000
แต่ว่าไม่ได้บอกว่า50,000เท่าไหร่นะ50,000 บาทหรือว่า50,000 กีบนะ
ทำไมไม่เอามาเผื่อแม่ใหญ่มั่งเนี่ย
แต่ดอกสวยนะเขาปลูกดอกสวยเลยค่ะ
สวยมากเลยบ้านเราก็มีเยอะนะเนี่ยดอกไอ้เนี่ยเขาเรียกดอกอะไรนี่ไม่ใหญ่
ค่ะ
เขาเรียกดอก อะไร มันเป็นรถญี่ปุ่นรถยางตัน คนเห็นแล้วมันจะเห็น ขึ้นเขาอีกต่างหากตอนลงนะปล่อยให้ลงเองเลย
สู้ๆค่ะสู้ๆ
ซื้อเอา
สู้ๆค่ะทุกคน
สู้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 
ยังเช้าอยู่ ยังมีแรงอยู่
ยังมีแรง
สู้ๆนะคะ สู้ๆทุกคนค่ะ ไปสาวสวยไป ไกด์คนสวยของเราสู้ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนกยูงกันก่อนเนาะอควาเรียมเดี๋ยวเราค่อยกลับมา
แบบนี้นะมีแต่สระน้ำแล้วเป็นป่าแล้วนกยูงก็บินลงมา
ใช่ค่ะ ตรงที่อควาเรียมนี่เป็นโชว์เสือโชว์หมีอะค่ะ
โชว์นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อของเรานกยูงอยู่ไหน
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปที่นกยูง ตอนที่คุณแม่มาปลามันตัวเล็กๆอะอยู่ในสระตรงนู้นตอนนี้เขาเอาขึ้นมาตรงนี้หมดแล้ว
ไม่มาก่อนมาแม่ไม่มีแถวนี้ไม่มีเลยยังเป็นป่าอยู่เลย
ค่ะไม่มีค่ะไม่มีเป็นป่าค่ะมันเป็นป่า
ยังเป็นป่าแล้ว ข้างในเป็นป่าไผ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียกนกยูงลงมากินตามบ่อข้างๆบ่ออะไรอย่างเงี้ย
ที่ตอนที่คุณแม่มาน่าจะยังไม่มีทางด่วนด้วยซ้ำ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โหไม่มีอะไรเลย มาตั้งกี่ปีมาแล้ว สมัยก่อน มาเมืองจีนเที่ยวแรกบอกตรงห้องน้ำนี่แม่ เขาไม่ลาดเลยอ่ะ
โอ้โห ห้องน้ำยังเป็นส้วมรางเลยเนาะ
มัน เป็นรางอ่ะ
<laughs>
คือวันหนึ่งลาดมาหนเดียวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้มีอยู่ในตลาดแต่ว่าข้างนอกก็ไม่มี
เหรอ โอ้ท่านตอนหลังมาก็ยัง
啊啊，听不懂泰国，我们是泰国。嗯。เชิญเลยค่ะ มาค่ะ
还差了5个人。
名叫昭树屯。成年以后，国王做主让他娶大臣摩古拉的女儿
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
可是他不同意国王为他决定的婚事。
อีกนิดเดียวค่ะ ใกล้ถึงสระอโนดาตแล้ว
一天，
ใกล้ถึงสระแล้วนะคะ
两兄弟来到了风景秀丽的金湖边，恰逢孔雀国摩古拉的七位公主飞到金湖边沐浴，他们在金湖旁跳起了柔美的孔雀舞。王子被一袭紫衣的七公主那么么哒的美貌深深打动，于是在她下水沐浴之时，悄悄藏起了她的孔雀羽，使她不能带回姐姐一起飞回魔都来。两个年轻人在金湖边一见钟。
มากเลยถ้าแสดงวันไหนไม่เที่ยว
มันออกในโทรทัศน์นะทุม
ไม่ใช่นะดิ้นรนด้านด้นไปหาอยากไปวัด
ถ้าดู ไอ้นั่นพาไป
อาจารย์ต้อม
ไม่ใช่ไอ้อะไร ไอ้แท่ง ไอ้แท่งพาเที่ยวอ่ะ กับใครอีกคนนึง
แต่ก่อนนี้เขาไม่มีที่ให้เรานั่งหรอกเราก็ยืนแล้วก็บินมาหาเรา
ไม่มี
เมื่อก่อนเป็นลานดินเปล่าๆเนี่ยแหละ
ดันดินใช่
มันเป็นลานดินเปล่าๆเป็นสระอยู่นี่แหละ
ค่ะ ร่มที่ร่มก็ไม่มีอะไรสักอย่างอะค่ะ
แล้วป๋าจะมายังไงอ่ะ
มาได้นู่น
เราเดินอ้อมได้ไหมอ่ะเราเดินลัดไปได้ไหม
ไม่ได้
ตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
เดินลัดน้ำได้
ใครก็จะมาให้เราเดิน
ตรงนั้นเขาปิดอยู่นะคะ
ไหม
เขาไม่ให้เดินค่ะ
เป็นเป็ด
No entry นะคะ เขาให้แต่เจ้าพนักงานค่ะ
มีบอกทางการนะ
มันทำ
แค่นี้ไม่คุ้ม
จะมาใหม่ รีทานหน่อยรีทานหน่อยรีทาน ให้ทานน้องยงกลับบ้านเด้อ รีทานเด้อรีทานให้น้องยงกลับบ้านเด้อ
ถ่ายมาค่ะ เดี๋ยวตัดต่อวิดีโอ
เจ็บ
อร่อยนะคะ อร่อยเนาะค่ะทำเลย ใช่ชอบซื้อ เออค่ะ อาหารครบแล้วนะคะ
เมื่อคืนข้าวเหนียวก็อร่อยนะ
เอาตะเกียบนะคะ
<laughs> เมื่อ อาม่าถูกใจข้าวเหนียวเมื่อวานเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ไปหนูกินไม่ได้แล้วครบแล้ว
หมกปลา ตัวเองหมกหมู
หมู
หมกหมู
หมกปลา
แอปหมู
ไม่ใช่ปลาปลา
เผา
แล้วก็ปลาย่างใช่ไหมคะ
ย่างอร่อย
เดี๋ยวถ้ายังไม่อันนี้ก็เดี๋ยวตรงข้ามกับโรงแรมของเราค่ะร้านนั้นอร่อยนะปิ้งย่าง ลองไปดูก็ได้ค่ะเพราะว่าร้านปิ้งย่างหม่าล่าเนี่ยมันจะมีหลายแบบมีปลาหมึกมี อะไรอ่ะ มีนกมีไก่มี
แล้วคืนนี้โปรแกรมปกติกินอะไรอะคะ
เย็นนี้ก็คือเป็นอาหารเซตนะคะเป็นโต๊ะจีนนะคะ
ตาบอกก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ค่ะ
ไม่ว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไง เงินเนี่ยต้องเป็นลูกประธานเหมาอย่างเดียว เขาถือว่าผืนแผ่นดินที่เราอยู่ไม่มีประธานเหมาก็ไม่มีเรา
เราไปบ้านประธานเหมามาแล้ว
นะคะ
ที่ไหนนะ
หา
จางเจียเจี้ยป่ะที่ฉางชาป่ะ
อยู่แล้วแต่ประตูของเขาเขาไม่ทิ้ง ก็จะเป็นซุ้มอย่างนี้ ถ้ามีซุ้มอย่างนี้แสดงว่าเขตนั้นเป็นของไทยลื้อสองบ่อน้ำนะคะ ข้างหน้าเดี๋ยวมาเลยนะคะหนึ่งซุ้มประตูสองบ่อน้ำสามเจ้าถิ่นบ้านนะคะเหลือตั้งหลักไว้ที่นั่นสี่คืออะไรคะวัดเจดีย์ เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเมืองของเขาลื้อไปเป็นแบบไหนก็แล้วแต่แต่สี่อย่างนี้ไม่ลื้อแน่นอน นะคะ คนมาเที่ยวเยอะมากเลย เพราะว่าเขตที่ เปิดเป็นอพาร์ตเมนต์เปิดเป็นนะคะโรงแรมเล็กๆ คนตัวนี้นิยมคนในเมืองก็นิยมมาจะมาพิสูจน์ใช้การก่อสร้างใช้ชีวิตของในหมู่บ้านค่ะ เอามีผี
<laughs> ไม่ใช่พิสูจน์ผีพี่
ไม่คนมีเยอะกว่าผีอีกตอนนี้ที่จีนค่ะ
อ๋ออยากจะมาลองนอนบ้านแบบนี้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่านอนแบบโฮมสเตย์อะค่ะพี่
ใช่
อ๋อ
เพราะเขาโตขึ้นมาเพราะเขาโตขึ้นมามีเด็กตึกสูงๆเบียดกัน
ค่ะ
เขาเบื่อแล้วเขาเคยแล้ว
อ๋ออย่างนี้เราก็มาพักได้เดี๋ยว
ด้านซ้ายมือนะทุกท่านนะเป็นบ่อน้ำเขาบอกว่าบ่อน้ำเนี่ยอยู่ในใจของไทยลื้อก็เป็นหัวใจที่ไหนมีน้ำที่ไหนมีหมู่บ้านก็เป็นบ่อน้ำแต่ตอนนี้ใช่แต่ทำไมเขาไปสร้างประตูแล้วปิดล็อกไว้ก็คือว่าเปิดเป็นเมืองแห่งท่องเที่ยวปุ๊บคนมาเที่ยวเยอะมากแล้วก็เผ่าอื่นที่มาจากที่อื่นของ เราก็ตัดไม่ได้
เหมือนภาษาพม่าเลย
ก็มันใกล้กัน ภาษาไทยใหญ่
เขาหลังใหญ่ก็คือ
มีภาษาจีน
ว่าเขาจะสร้างหลังคาบางคน ไม่มีที่จอดอะไรรถอะไรก็ไม่ความเข้าใจของเขาที่ดินตัวเอง
โอ้โหคนแสดงว่าไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วเนี่ย
กว้างเท่าไหร่หลังคาต้องสูงเท่านั้น
ขยายกันออก
อยู่กันแค่ครอบครัวเดียว
เออ
4-5 คน 3-4 คน
คือเขารัฐบาลเขายึ
นะคะเป็นหลังคา
ดมาให้เป็นที่ท่องเที่ยว
แต่อันนี้ก็คือเป็นถือว่าเป็น
แล้วก็คนก็ให้มาอยู่คนเดียว
เขาก็ภูมิใจว่าเขามีที่ดินที่ไม่มีวันหมดอายุค่ะพี่ ค่ะ พี่บ้านหลังใหญ่ก็คือว่าตอนนี้ที่ดินทุกอย่างเป็นของรัฐบาลทุกอย่างมีวันหมดอายุมีแต่ที่ว่าตั้งแต่รัฐบาลภายใน78 ปีเขายังไม่มา ปรึกษาว่าเราเข้าร่วมจีนนะเขาก็อยู่ของเขาอยู่มามีบาทศาสตร์มาพันกว่าปีดังนั้นตอนนั้นเราได้จองไว้เท่าไหร่รัฐบาลไม่มายุ่งก็ให้เราไปเลยเราต่อลูกๆหลานๆได้เด็กที่เราไปซื้อคอนโดข้างนอกนี่นะคะมีวันหมดอายุ40
หลบมอไซค์หลบมอไซค์
ปี50 ปี70 ปีดังนั้นตอนนี้เขาถึงจะรู้ขึ้นมาที่ดินเนี่ยมีมูลค่ามากที่สุดแล้วหาเพิ่มไม่ได้แล้ว
ไอ อีหลบรถกันลูก
เขาก็คุมไว้
พี่อิวหลบรถ
เขาก็ไม่ได้รวยมากแต่ที่เขารวยคืออะไรเขามีลิขสิทธิ์ที่ดินตัวเอง
มันไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่มีวันหมดอายุ
นี่ถ้าอยู่ที่ เมืองไทยแบบนี้คงแบบเงียบสงบ
มา ไหว้พระทำบุญกันที่วัดป่าเจนะคะ 25 มีนาคม 2568 นะคะ พาอาม่ามาทำบุญนะคะ
ค่ะเดี๋ยวไปจุดข้างหน้านะคะ
อาม่าจุดธูปด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
โอเค อนุโมทนานะคะ
สาธุ ยายไปจุดขอพรให้สุขภาพแข็งแรงแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่จุดเทียนไหม
อย่างอื่นไม่เท่าไหร่
สุขภาพแข็งแรงแล้วค่ะ รวยนี่พอแล้วนะ พอก่อนนะ
ลูก พอ สุขภาพแข็งแรงพอแล้วสุขภาพเราดีเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินใช่ไหม
ค่ะ เราก็
เราก็
กินอิ่มนอนอุ่นไปเรื่อยๆ
ได้เที่ยวได้ ของมีเงินมีโลกก็มี
ความหมายดีที่สุดนี่นะคะ ที่เก่าแก่โบราณที่ดินตั้งเดิมของเราก็คือที่นี่เลยนะคะ
ข้างหลังก็มีจุด
อันนั้นเป็นที่ไปจุดไฟพี่ไปจุดไฟข้างหน้าพี่ ถ้าพี่มาจุดที่นี่เท่ากับเรามาต่อบุญให้เขาค่ะพี่ต้องไปจุดข้างหน้าค่ะผมไม่จุดที่นี่นะจุดข้างหน้าค่ะ
อ่ะป๋านั่งรอตรงนี้ก่อน ยืนรอตรงนี้
นี่โน้ต นี่ก็เอาคันนี้ก็พอสีเขียวนี้ก็พอ
มาที่นี่ที่เราเห็นมีหลายแบบก็คือให้เราเห็นสังคมใหญ่ในประเทศจีนมีหลายศาสนาที่อาศัยอยู่ในสังคมเดียวกันสามัคคีกัน
นุ่นเขาใส่เงินได้เปล่า
ศาสนาเรา
ค่ะเดี๋ยวถ้าจะบริจาคเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าค่ะนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอรูปหมู่หนึ่งรูปนะคะตรงนี้นะคะ
อ่ะรูปหมู่รูปหมู่
ขอรูปหมู่หนึ่งรูปค่ะ
ตรงไหนจ๊ะ
เนี่ยค่ะตรงบันไดแล้วก็หันหน้าหันหน้ามาฝั่งนี้เลยค่ะ
อ่ะป๋ามานี่
เป็นของเราเราโหลดได้แค่เครื่องใบเดียวกระเป๋าใบเดียวใช่ไหมคะที่เหลืออันนี้นิดนึงอันนู้นนิดนึงแล้วก็มารวมใส่ถุงอันนี้หิ้วขึ้นเครื่องบินได้เอาแบบเบาๆแบบหนักๆแล้วก็โหลดเข้ากระเป๋าใต้ท้อง
อ๋อคือซื้อไปแล้วต้องเอา
เครื่องบิน
ถือต้องหิ้วเองเหรอ
ค่ะพี่ถ้าพี่กระเป๋าของพี่แพ็ค
ก็คือโหลด
ใครจะเข้าห้องน้ำตรงไปนะคะใครจะเข้าห้องน้ำตรงไปนะ
ไป
ใครจะเข้าห้องน้ำตรงไปนะคะ
ห้องน้ำดีไหม
พอใช้ได้ค่ะพอใช้ได้แต่ว่าก็เป็นยองๆเหมือนกัน
มันเก็บไว้นี่แหละ
ผัดมะเขือยาวนี่แหละอร่อยค่ะ
เดี๋ยวไปนั่ง เดี๋ยวไปนั่งใกล้ๆป่า
นี่นั่ง
แล้วอันนี้ไว้ตรงกลางให้เนาะ
เอาทำไมอ่ะมาไม่ถูกอยากมา ไม่เดี๋ยวอย่าเจ๊นั่ง พ่อให้เขาไง
โอ้โห เอาไว้เนาะ พี่เอาปะ
กินขนมแล้วรู้ป่ะ
เอาหมด
เออจริง
กัน
เอากันอันนี้เกินนี่ของแม่
ได้ ไอเกียร์อร่อย อ่ะเอาส่งตะเกียบไหม
เรามุงนั่ง อร่อยเลย
ไม่ใช่ใจแม่หน่อย
เดี๋ยวติด สลับกันมา
ไม่อะยายเหนียว แรงไหมล่ะ
ก็งานก็เงยก็ยืนอยู่นะ ถ้าอยู่ร่มๆอากาศเขาจะเย็นตลอดนะคะ ถ้าอยู่ ข้างล่างแสงแดดก็จะร้อนนิดๆแต่ว่าถ้าอยู่ร่มๆมัน ลมเขาเย็นตลอดเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ
คงไม่ได้นั่งนานหรอก
แป๊บเดียวเอง
หนูไปด้วย
เดี๋ยวเอง เราต้องผ่อนไป นะคะถ้าเราเหยียบนะคะ
อยากถ่ายรูปหมู่ตรงไหนบอกนะคะ
แล้วตัวข้างบนเขาเรียกว่าฮก ฮกก็คือสุขความสุขโชคดีนะคะ มีประตูใช่ไหมคะใช่ ห้ามเหยียบ แล้วก็โชคลาภโชคดีค่ะ
ขึ้นข้างบนเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหวไหม
ไปไหม ตำหนักทอง ค่ะตรงข้างบนสูงสุดนี้นะคะก็จะเป็นประตูขึ้นสู่วัง ของ ฮ่องเต้ปักกิ่งเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าอันนี้จะเล็กๆหน่อยเล็กๆหน่อย ก็คือทรงแบบเหมือนกันเดี๋ยวเราขึ้นไปถึงข้างบนก็จะเป็นตำหนักทองนะคะเขาใช้ทองค่ะค่ะ
ไหมอ่ะ มีที่นั่งไหม
เราก็จะขึ้นไปข้างบนเดิน
มีที่นั่งให้กงไหมอ่ะ
หนูแถวนี้เลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวหา
เดี๋ยวเลยค่ะ
อาม่าหันหน้าหน่อย อาม่า
กินตรงนี้แหละ
ตอนนี้นะคะ อันนี้สุกแล้วเนาะเดี๋ยวจะให้พนักงานเขาจะให้ลองชิมคนละถ้วยก่อนไหมคะอันนี้ว่ามันสามอ่ะ เราลองชิมน้ำซุปก่อนเนาะเสร็จแล้วเราก็เอาผักพวกนี้ใส่เข้าไป
แล้วตรงนี้อะไรคะ
อันนี้
ปัจจุบัน
ปัจจุบันแล้วก็อนาคต
ปัจจุบันของเราตอนนี้นะคะด้านขวามือเป็นอนาคตที่เรากำลังจะเดินไปสู่นะคะ
นี้ก็มากลางๆรอกันไป
อนาคต อันนี้อนาคต ขออนาคตอะไรดี ต้องรวยรวยรวยยิ่งขึ้นไป อนาคตก็ลืมของเราแล้ว อันนี้คืออะไรอนาคตเหรอ
อนาคตค่ะ